วผัวขวัญ เพลาสายัน นี่เราต้องจาก กัน แล้ว แฟนจ๋าเข้ามาใกล้ใกล้ แฟนจ๋าเข้ามาใกล้ใกล้ ลงคอยที่บ้านตัดชุดเจ้าสาวเอาไว้ ไม่หวั่นระแวงเพราะความเชื่อใจ วันหนึ่งมาเจอนั่งรักกับใคร แทบเป็นลมไปน้ำตาร่วงบึงพลาน แล้วเก่าแล้วมันแห้งมันร้าวติดกาวสามปองบ่ผ่าน แล้วเก่าแล้วมันแห้งมันร้าวติดกาวสามปองบ่ผ่าน เหมือนมีดบาดเสียคมเป็นลาว บาดยาวๆของฟันบ่เข้าดามหักแน่นอน ผู้ได้ซ่อนอ่อนพี่บนเตียง คือคนเฮียงนั่งเหือกับอายเฮาคนพายตอมใจยอมป่วยต้องให้ย่อยๆเสียอายอยู่บึง นึกไม่ถึงเขาจะเป็นไปได้ชอบกันแล้วก็ยังจะรักเราบ่ทันเสียสาวก็ดีแล้ว ก็ดีแล้ว พี่ควงสาวรักเราที่บึงพลาน ลงคอยที่บ้านตัดชุด เจ้าสาวเอาไว้ ไม่ว่า ระแวงเพราะความเชื่อใจ วันหนึ่ง มาเจอนั่งเรือกับใคร แทบเป็นลมไปน้ำตา ร่วงบึงพลาน สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีพี่ประเทืองด้วยนะคะ ปวดแขว เน็ตคือเป็นสาสา พี่ของสาวรักเราที่บึงพลาน หายไข้แล้วบ่ล่ะบ่ค่ะเสียงยังอั่นขึ้นดังคือเก่า ลงคอยที่บ้านตัดชุดเจ้าสาวเอาไว้ ไม่ว่าอันระแวงเพราะความเชื่อใจ วันนั้น มาเจอนั่งเรือกับใคร แทบเป็นลมไปน้ำตา ร่วงบึงพลาน รักเราแล้วมันแห้งมันร้าว ติดกาวสามปองบ่ผ่าน รักเราแล้วมันแห้งมันร้าว ติดกาวสามปองบ่ผ่าน มันบินบาดเสียคงเป็นลาว ตัดยาวๆบ่ฟันบ่เข้า ดามหักแน่นอน บ่ทันได้เซาไข้เสียงยังเหมิบอยู่ค่ะ วันแรกก็ โดนสลับตา อะไรกันวะ คือเงียบแท้อายหรือมีคนใช้ผู้ใหม่แล้วบ่ เอ้า เน็ตเป็นหยังบ่วะ คือเงียบแท้ หรือมีคนใช้ผู้ใหม่แล้วบ่ ละครหลังข่าวจบก็บ่นอนย้อนคิดหลาย อยู่จั่งใด ก็บ่เคยเศร้าคิดฮอด ผักหวานปงยอดผักติ้วปงใบ ก็สูญใจ รอ คือเงียบแท้อ้ายหรือมีคนใช้ ผู้ใหม่แล้วบ่